เฉลยแล้ว ไฮโซนิน ตอบความสัมพันธ์กับ อ้ำพัชราภา สรุปเพื่อนหรือแฟน กลับมาเป็นโสดสักพักใหญ่แล้วสำหรับซุปตาตัวแม่อย่าง อ้ำพัชราภา แต่ทริปฝรั่งเศสที่ผ่านมาถึงแม้จะไปเที่ยวกันเป็นก๊วนใหญ่ แต่ชาวเน็ตก็พากันพุ่งเป้าไปที่ อ้ำพัชราภากับไฮโซนินชนินที่ดูจะเคมีเข้ากันสุดๆ จนหลายคนพากันแอบลุ้นแอบเชียร์ทั้งคู่อยู่ไม่น้อย แถมยังมีภาพของอ้ำขี่หลังไฮโซนิน งานนี้เจอเพื่อนๆแซวกันสุดๆ หลังจากที่หลายคนสงสัยว่าทั้งคู่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่หรือเปล่า ล่าสุดไฮโซนินชนินก็ได้โพสต์ภาพคู่กับอ้ำพัชราภาพร้อมกับระบุสถานะแบบชัดเจนว่าเพื่อนกันนะครับ มาเที่ยวเป็นเพื่อนคุณนายอ้ำครับ